กล้ามครับเป็นมัดพูดด้วยครับ
อ้าว
กล้ามแขน
มิกกี้เอาร้อยสิบโลเหรอยี่สิบโล
ขามีไหม
ยี่สิบโล
ขามีไหมกล้าม
โลสออีกบอสิบ
เฮ้ย โอ้
บอ
โห ท้องกล้ามท้อง
อ้าว สออีกบอสิบด้วย
อือหือ กินอาหารก่อนครับตอนนี้โอ้โหข้าฟันแข็งแรง เอาเล่นวิทยายุทธโชว์หน่อย เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
หอจ้ะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
ไม่หล่นเลย
ไม่มีการหล่น โชว์กล้ามท้อง โชว์กล้ามหน้าอก ท่านี้ โอ้โหสุดยอด โชว์กล้ามที่หน้าอกด้วยหน้าอก โอ้โหโอ้โห นี่ สุดยอด สุดยอดมากครับ กล้ามท้องเป็นมัดครับ นี่แขนแขน แขน
อ่ะหล่นไปเลย ไม่หาเลย ขอขอหา ขอหาที่สีฟ้าฟ้าหน่อย
แมว
หาหน่อยหาที่สีฟ้าฟ้า